สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะใน EP 2 นะ Roblox <coughs> Roblox นะคะใน EP 2 เฮ้ย เมื่อกี้พูดว่า 3 เหรอ เดี๋ยวเรามาซื้อของตกแต่งกันเลยค่ะ ไม่เอา ไม่เอา กดผิด เอาสีดีกว่านะคะ นั้นเอาเป็นสีแดงด้วยกันแล้วกันนะคะ สีแดงหนึ่งสีแล้วก็ซื้ออะไรอีกอะ ไม่เอาพื้นกระเบื้องไหมคะ นี่นะคะบ้านที่เราเคยบอกเอาไว้ กดออกอีกแล้ว นี่ไงพื้นผนัง นั้นเอาอันไหนมั่งอะ นั้นเอาอัน เอิ่ม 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 อันนี้ด้วยกันละกันค่ะ คิดไปเลย ว้าว แล้วก็จะไปหาของตกแต่งบ้านเพิ่มเติมนะคะ ไปเลยค่ะ กลับบ้านก่อนนะ <sighs> ตอนนี้นะคะเรากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ อุ๊ย ลืมซื้ออุปกรณ์เลยอะ เอะ อะไรเนี่ย อ๋อ โซฟา เอาไว้ตั้งในนี้สักอันหนึ่งกันละกันเนาะ ก็โซฟาที่เราพยายามทำให้มันกลมกลืน แต่มันไม่กลมกลืนให้เราเลยนะ เอาไปไว้ โอ้ย เดี๋ยวสิ เข้าไปก่อนสิคะ คุณคุกกี้ โอเค นั้นเอาไว้ข้างๆตรงนี้กันละกันค่ะ พื้น เอาว้าว สวยมากๆเลยค่ะ นั้นไปตกแต่งนอกบ้านกันดีกว่าค่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา ไปกันเลย วู้ฮู้ เดี๋ยวมานั่งเล่นคอมทำไมกันเนี่ย ตอนนี้นะคะ เราก็เจอกันแล้ว EP 2 นะคะ คือแบบ หนึ่งวันเล่น หนึ่งวันเล่น <laughs> ว้าย เอาแล้วไง เรามาทาสีบ้านกันดีกว่า ว้าว เราจะเอาตรงไหนดีล่ะ หลังคาบ้านสีแดงเหรอ ไม่เอา ฉันจะเอาหลังคาบ้านสีฟ้า เอาสีน้ำเงินก็ได้ หรือฉันจะเอาสีนี้ดีล่ะ ฉันจะเอาสีนี้ ส่วนตัวบ้านสีแดงจะดีไหมอะ เออคุณช่างคะ เอาตัวบ้านสีแดงค่ะ โอ้แล้วก็ประตูสีเขียวอะค่ะ ไม่เอามิ้นท์อะค่ะ ได้ครับ เรียบร้อยครับ โอ้ยอาจจะดูไม่เข้ากันหน่อย แต่ก็ดีว้ายไปเที่ยวคลับดีกว่า เอ้ย ไปเที่ยวปาร์ตี้กันดีกว่า อุ๊ย นี่มันเจ้าของนี่ เย้งั้นไปกันเลย ว่าฉันอยากจะเข้าปาร์ตี้จังเลย ว้าว ฟังเสียงเพลงสิทุกคน ทุกทูทุกทู
If you want it, take it. I should've
เดี๋ยวเราจะให้ฟังเพลงไปเพลินๆนะคะ เราไม่พูดแล้ว
Fake it. I can't pretend anymore. I only wanna die alive, never by the hands of a broken heart. I don't wanna hear you lie tonight. Now that I've become who I really am. This is the part when I say I don't want you. I'm stronger than I've been before. This is the part when I break free, 'cause I can't resist it no more. This is the part when I say I don't want you. I'm stronger than I've been before. This is the part when I break free, 'cause I can't resist it no more. You want better, deeper. I was under your spell, yeah. Like a deadly fever, yeah, babe. On the highway to hell, yeah. I only wanna die alive, never by the hands of a broken heart. I don't wanna hear you lie tonight. Now that I've become who I really am. This is the part when I say I don't want you. I'm stronger than I've been before. This is the part when I break free, 'cause I can't resist it no more. This is.
โว้ยกระเด้งบนหลังคาเลยเหรอเนี่ย อุ้ยทุกคนดูสิคะเราอยู่บนหลังคา เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงเนี่ย ฉันจำได้ ว่าฉันหนีปาร์ตี้ไม่ใช่เห
Walked in this party and these girls looking at me.
รอ
Skinny jeans on and you know my head at me. Hey, hey,
ช่วยฉันด้วย
hey, hey, okay, okay. I want y'all to do this dance now. Juju on that beat,
แต่ว่า ค่ะ หนูติดอยู่บนหลัง
juju on that beat,
คา
juju on that, juju on that, juju on that beat.
หนู อยากลงไปข้างล่างค่ะ
Now slide, chop, hit the phone, don't stop, hey, don't stop, hey,
ตายแล้วค่ะทุก คน
don't stop, hey. Run a man on that beat, hey, run a man on that beat, hey, run a man on that beat, hey, run a man on that beat.
ชิกกี้ ติดอยู่บนหลังคา จะทำยัง ไง ดีคะเนี่ ย
Now do your dance, do your dance, do your dance, hey.
เดี๋ยวช่วยชิกกี้กันก่อนนะคะ
You ugly, you your daddy's son, hey, hey,
ช่วยด้วย ค่ะ หนู ติดอยู่บนหลังคา
do your dance, hey, go crazy, hey, get free, and let's go.
ชิกกี้ไม่ อยากติดอยู่บนนี้ค่ะ ชิกกี้อยากกลับบ้า
Walked in this party and these girls looking at me.
น งั้นเรากลับบ้านทางลัดกันเลย
Skinny jeans on and you know my head at me, hey, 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 okay, okay.
ค่ะ
I want y'all to do.
โอ้ ยในที่สุด ทำไมคน เล่เราไว้ได้นะ ก็ดีแล้วล่ะ กลับแล้วก็ฉันจะไม่ไปแล้วปาร์ตี้อะไรก็ไม่รู้ ฉันไปเดินเล่นหาเพื่อนบ้านดีกว่า เผื่อจะมีเพื่อนบ้านใหม่ที่ฉันอยากจะรู้จัก หรือจะออกไป ดีล่ะ ก็ดีเหมือนกันนะ ดีจ้ะ มาทักทายเขาด้วยนะคะ Hi เขาไม่ตอบอ่ะเราไปตกปลาก็ได้ เป็นเพื่อนที่ใจร้ายจริงๆเลย กลับบ้านดีกว่า โอ๊ยฉันไม่กลับบ้านไม่ได้จริงๆเลยดูสิ กลับบ้านแล้ว แล้วได้จริงๆด้วย ข้างบนนั้นขึ้นไปแล้วก็โดดลงมาจะเป็นอะไรหรือเปล่านะ เฮ้ยขึ้นไม่ได้ อ่ะ แต่ช่างมันเถอะ ฉันออกไปจากที่นี่ดีกว่า จะได้หาอะไรเล่นๆแผงๆ ฉันอยากจะเล่นแผงๆมานานแล้ว นี่แหละโจทย์ที่ฉันบอกไว้ งั้นฉันขึ้นไปเลยกันละกันจึ๊บ ดูข้างบนนั้นก็สวยกันเนาะไม แต่ฉัน ว่านะ ยังไงฉันก็ปอดแหกไปได้ ฉันเห็นว่าเธอไม่เป็นไรหรอกนะแต่ถ้าเธอขาหักล่ะ โอ๊ยฉันไม่เป็นไรจำไว้นะคนอย่างฉันไม่มีวันเป็นอะไรรู้ไหม อย่าเสี่ยงเลยนะเชนนี่ หนึ่ง สอง สาม ว้าว โอ๊ยเจ็บขาจังเลย เอ๊ะฉันเป็นอะไรเนี่ยแล้วฉันอยู่ที่ไหน เฮ้ยฉันเป็นคนบอกเธอแล้วใช่ไหมว่าอย่าเล่นแผงๆแบบนี้เป็นไงล่ะ แขนหักเลยเธอได้เข้าเฝือกและเธอจะต้องอยู่โรงพยาบาลนะรู้ไหม เป็นไปไม่ได้ ฉันจำได้แค่ว่าฉันเจ็บขามากๆเลยแต่ตอนนี้ฉันขอออกไปดื่มน้ำก่อนกันละกันเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะ ฉันขอออกไปดื่มน้ำก่อน เอ๊ะกดน้ำไม่ได้เหรอเนี่ย เฮ้ยตู้น้ำเฮงซวย เฮ้ยหิวน้ำหิวน้ำ คุณกินน้ำไม่ได้นะคะ ทำไมล่ะคะฉันหิวนี่ คุณห้ามกินน้ำจนกว่าแผลคุณจะหายค่ะ เอ้ยแล้วอย่างนี้ฉันจะหายเมื่อไหร่แล้วเนี่ย แล้วฉันต้องนั่งรถเข็นใช้แค่มือเดียวเข็นเนี่ยนะ เอ๊ะนั่นมันคุณหมออะไรน่ะ อุ๊ย ฉันจะทำยังไงดี แสดงว่าน้องชายฉันจะต้องเดินไม่ได้เหรอคะเนี่ย แต่ก็มีสิทธิ์เดินได้นะคะเดี๋ยวหมอจะ หายาให้ทานแล้วก็หายทันทีเลยล่ะค่ะ จริงๆเหรอคะ เดี๋ยวหมอไปเอายาก่อนนะคะ ค่ะ เอ๊ะ เธอเป็นอะไรเหรอจ๊ะ ก็น้องชายฉันป่วยนะสิ ฉันไม่รู้ว่าน้องชายฉันจะเดินได้หรือเปล่าเลย เอ๊ะ คุณหมอมียาวิเศษงั้นเหรอ โอ้ย ค่ะ ยังไงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้า EP ที่ 3 นะคะ เดี๋ยวคุกกี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเจอกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แต่สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปแล้วนะ อย่าลืมติดตาม EP ต่อไปหรือตอนต่อไปนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกัน EP หน้านะ